สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศการลงข้าวปลูก ข้าวเหนียวนาปีที่โด่งดังมากที่สุดในเวลานี้นะครับนั่นก็คือสายพันธุ์ ข้าวเหนียวนาปีเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์สิบแปดชั้นพันขยายนะครับวันนี้ก็เข้ามาอีกจำนวนหนึ่งคันสิบล้อนะครับหกร้อยหกสิบกระสอบนะครับในช่วงนี้เราเอาเข้ามาถี่มากอาทิตย์หนึ่งเข้ามาประมาณ สองถึงสาม เที่ยวกันนะครับก็ด้วยความยอดนิยมของเกษตรกร ทั่วประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานภาคเหนือนะครับหรือในพื้นที่ที่มีการกินข้าวเหนียวกันนะครับก็จัดเป็นสายพันธุ์ที่ในตลอดระยะเวลาสี่ปีมานี้นี่เป็นพันธุ์ที่กำลังมาแรงและก็โด่งดังด้วยเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คุณสมบัติของเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์สิบแปดชั้นพันขยายหนึ่งเดียวของประเทศไทยครับที่คัดด้วยเครื่องกราวิตี้ผลิตมาจากนาดำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เกษตรกรทั่วไทยเลยนะครับชาวนาทั่วไทยที่ปลูกข้าวนาปีนี่ตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของมันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ก็กำลังลงกันเลยนะครับหนึ่งคันรถสิบล้อวันนี้นะครับหกร้อยหกสิบกระสอบเป็นเครื่องยืนยันว่าเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยนะครับก็นิยมสายพันธุ์เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้กันเป็นอย่างมากเลยนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า คุณสมบัติของข้าวปลูกพันธุ์นี้นี่มีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างนะทำไมเกษตรกรถึงนิยมกันมากนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยแต่หนึ่งเดียวของประเทศไทยนั้นก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติกันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็กำลังลงนะกำลังจัดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบไว้บริการพ่อแม่พี่น้องทุกทิศทั่วไทยเลยนะครับที่ปลูกข้าวนาปีช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการทำนาปีทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้านะข้าวเหนียวนะครับหรือบางพื้นที่ที่ปลูกข้าวนาปรังก็ปลูกกันช่วงนี้เยอะสุดเกษตรกรในช่วงนี้ก็จะ เตรียมดินหว่านข้าวฉีดยาคุมฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าต่างๆพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์สิบแปดเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่ชอบปลูกข้าวเหนียวกันไม่ว่าจะเป็นการปลูกเพื่อจำหน่ายหรือจะเป็นการปลูกเพื่อการบริโภคหรือปลูกกินนะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับสำหรับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์สิบแปดชั้นพันขยาย จัดเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับข้าวเหนียวนาปีปลูกได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับก็คือเริ่มปลูกกันตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะก็ไปตั้งท้องพร้อมกันนี่เดือนกันยาออกรวงเดือนตุลาเริ่มเก็บเกี่ยวประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนอันนี้เขาเรียกว่าข้าวนาปีนะครับหรืออีกศัพท์หนึ่งบางท่านอาจจะเรียกว่า ข้าวไวต่อช่วงแสงคำว่าไวต่อช่วงแสงนี่คืออะไรจะปลูกเดือนไหนก็ได้ก็จะไปออกรวงพร้อมกันเดือนตุลาแล้วก็เกี่ยวเดือนพฤศจิกานะก็คือกลางคืนยาวกลางวันสั้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของกลุ่มข้าวนาคุณสมบัติต่อไปนะคือเหนียวนุ่มนึ่งกินได้มีกลิ่นหอมนี่นะครับที่ว่าสามารถตอบโจทย์ทั้งชาวนาที่ปลูกไว้เพื่อการบริโภคหรือปลูกไว้เพื่อการกินนะครับเหนียวนุ่มนึ่งกินได้เลยมีกลิ่นหอมนะครับเบอร์สิบแปดนะครับซึ่งพัฒนาต่อมาจากเบอร์สิบเจ็ดนะครับซึ่งความแตกต่างก็คือเรื่องของการต้านทานโรคได้ดีขึ้นนะครับเรื่องของความเหนียวความนุ่มนะนึ่งกินได้นะครับในตลอดช่วงสามปีมานี้นี่เกษตรกรตอบรับได้ดีมากเรามาดูขนาดของลำต้นกันความสูงของเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้อยู่ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตร ยี่สิบเซนนะครับก็ประมาณเอวผมประมาณนี้นะครับนะครับข้อดีของต้นเตี้ยเนี่ยก็คือทำให้ต้นข้าวเนี่ยไม่ล้มซึ่งมีความแตกต่างจากกขหกดั้งเดิมซึ่งข้าวกขหกดั้งเดิมที่เป็นข้าวเหนียวนี่ ก็จะมีลำต้นที่สูงพอสูงนี่โอกาสที่จะล้มนี่สูงมากนะครับแต่เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับ ต้นเตี้ยไม่ล้มเลยนะครับต้นเตี้ยต้นแข็งนะครับนี่ก็คือความสูงของ ลำต้นนะครับเรามาดูการแตกกอนะครับการแตกกอสำหรับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่เราเคยออกคลิปไปก่อนตอนที่ขบวนการการผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปนับดูที่แปลงเมล็ดพันธุ์ของเราให้ดูนะครับ หนึ่งต้นหรือประมาณสองต้นที่เป็นนาดำนะครับสามารถแตกออกมาได้ถึงสามสิบหกต้น นี่นะครับคือจำนวนต้นที่แตกกอดีมากเพราะฉะนั้นการปลูกเกษตรกรไม่ต้องปลูกถี่นะครับปลูกห่างได้เลยนะครับอันนี้คือ หนึ่งถึงสอง ต้นนี่สามารถแตกกอมาได้ถึงสามสิบหกต้นด้วยกันนะครับกับส่วนกขหกนี่ก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณเจ็ดต้นถึงสิบต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของผลผลิตต่อไร่หรือว่าน้ำหนักข้าวนะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่น้ำหนักที่เราทำมาตลอดสี่ปีที่ได้มาก็อยู่ในช่วงเก้าร้อยกิโลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโล ค่าเฉลี่ยก็คือไร่ละหนึ่งตันนะครับนี่ซึ่งเป็นผลผลิตที่ดีมากสำหรับเกษตรกรชาวนาที่ปลูกไว้เพื่อการจำหน่ายนะครับตัวนี้ได้น้ำหนักเยอะมากเลยก็คือไร่ละตันโดยเฉลี่ยเลยนะครับครับซึ่งแตกต่างจากกขหกที่เป็นข้าวนาปีดั้งเดิมเนี่ยค่าเฉลี่ยของกขหกที่อยู่นอกเขตชลประทานเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับแตกต่างกันเท่าตัวเลยนะครับนะแล้วก็ไหนจะมีโอกาสล้มอีกไปเยอะมากเลยนะครับนี่ก็คือ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิปโต้เบอร์สิบแปดชั้นพันขยายหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่คัดเมล็ดพันธุ์ด้วยเครื่องกราวิตี้นะครับคำว่ากราวิตี้นี่คืออะไรก็คือ การวัดด้วยความถ่วงจำเพาะซึ่งมีความแตกต่างจากการคัดแบบใช้ลมเป่านะครับอันนี้ก็คือสมมุติว่าเมล็ดหนึ่งนี่มีความยาวห้ามิลสิบมิลนะครับน้ำหนักหนึ่งกรัม เมล็ดไหนที่ไม่เข้าสเปคนี้ก็จะโดนคัดออกไปนะเมล็ดที่มาใส่ในวันนี้ก็จะเป็นเฉพาะเมล็ดที่เต็มเต็มตรงตรงทุกเมล็ดนะเต็มเต็มตรงตรงทุกเมล็ดไม่มีเมล็ดลีบเลยไม่มีก้านข้าวติดมานะครับนี่คือข้อดีของการคัดด้วยเครื่องกราวิตี้หนึ่งเดียวของประเทศไทยเลยนะครับก็คือตราซิปโต้นะครับเตี้ยตราซิปโต้เบอร์สิบแปดชั้นพันขยายนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการผลิตทำไมเกษตรกรถึงตอบรับ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิปโต้กันเป็นจำนวนมากเพราะว่าเตี้ยหอมต้านทานโรคของเรานี่ ขบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์นี่ ผลิตมาจากนาดำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคือเราไปดำมาแล้วเราก็ทำการคัดเมล็ดพันธุ์ที่เต็มเต็มมาเท่านั้นนะครับขั้นตอนการจากปักดำจนถึงเก็บเกี่ยวมีการถอนวัชพืชถอนข้าวปนถอนข้าวแดงถอนข้าวดีดถึงสี่รอบด้วยกันรอบแรกตั้งแต่ตอนเพาะอยู่ในถาดนะครับถ้ามีเมล็ดข้าวดีดมีเรื่องของ หญ้ามานี่จะทำการถอนในครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่อยู่ในถาดเพาะเลยครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับก็จะอยู่ในแปลงปลูกนะครับเราก็จะทำการถอนตลอดเวลานะแล้วก็ก่อนเก็บเกี่ยวอีกหนึ่งเดือนนะครับก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนนะครับเราจะทำการถอนเที่ยวสุดท้ายอีกนี่คือขั้นตอนการคัดเมล็ดพันธุ์ของเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิปโต้เบอร์สิบแปดนะครับเรามีกระบวนการผลิตที่คุณภาพสูงมากๆเลยนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการอบลดความชื้นการอบลดความชื้นนี่ทำให้เมล็ดข้าวนี่แห้งสม่ำเสมอการงอกนี่จะดีมากๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นแล้วว่า ใช้วิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ด้วยเครื่องกราวิตี้หรือความถ่วงเฉพาะ หนึ่งเดียวของประเทศไทยยี่ห้อเดียวของประเทศไทยที่คัดด้วยเครื่องกราวิตี้นั่นก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิปโต้เบอร์สิบแปดเลยนะครับก็มาดูเมล็ดกันเลยนะครับว่าเมล็ดกันนี่เป็นยังไงนะครับนี่ก็คือ เมล็ดของ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์สิบแปดไม่มีก้านข้าวติดมีแต่เมล็ดเต็มเต็มตรงตรงๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับ ตอบคำถามเกษตรกรในช่วงนี้นะครับ ข้าวคอนโดอ่าท่านได้ยินเลยนะว่าข้าวอีเตี้ยหรือว่าข้าวคอนโดนี่มันคืออะไรนะครับคำว่าข้าวคอนโดนี่ก็คือข้าวสองชั้นสามชั้นนะครับอันนี้เกิดจากอะไรนะครับอันนี้เกิดจากการเอาข้าวอีเตี้ยไปผสมกับข้าวกอขอหก นะครับออกมาก็เลยเป็นสองชั้นอันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับเกิดจากการผสมข้าวกอขอหกกับข้าวอีเตี้ยทำให้ออกมาสองชั้นเกษตรกรเลยเรียกว่าเป็นข้าวคอนโดนะครับส่วนคำว่าข้าวคอนโดแบบที่สอง ทำไมมันถึงออกมาสองชั้นอันนั้นเกิดจากการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อต่อหลายๆรอบโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้มาจากพันธุ์หลักเลยนะครับโอกาสเราไม่รู้ว่าที่เราไปซื้อมาที่เรามาปลูกเนี่ยเขาเก็บมาแล้วกี่รอบเก็บมาแล้วกี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก็บเกินสองครั้งขึ้นไปนะฮะสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นข้าวคอนโด สูงมากๆเลยสำหรับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์สิบแปดอันนี้เราทำมาจากพันธุ์หลักเลยนะครับเราเก็บมาจากพันธุ์หลักสามารถเก็บต่อได้อีกหนึ่งครั้งเราไม่แนะนำให้เก็บต่อเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ ถอยนะครับคำว่าถอยคืออะไร มันย้อนกลับไปสู่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ก็อาจจะทำให้ผลผลิตลดลงมานะครับการต้านทานโรคการต้านทานเพลี้ยต่างๆก็จะลดลงมานะครับนี่ก็คือข้าวคอนโดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการอีเตี้ย ที่คุณภาพสูงมั่นใจได้ชั้นพันธุ์ขยายต้องเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เท่านั้นนะครับนี่ก็คือข้าวเหนียวยอดนิยมในนาปีในช่วงนี้ครับครับตอนนี้ก็กำลังลงใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้ต้องรีบๆกันหน่อยนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะเอาเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ไปปลูกนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็สาขาเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาอยู่ทั่วภาคอีสานเลยนะครับส่วน